สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรวันนี้ก็มาพบกับหนุ่มบ้านนาหาเรื่องกันแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นข่าวดีสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราก็ว่าได้เพราะว่ากยท.มีการเปิดโครงการปลูกพืชอื่นเพื่อที่จะปลูกร่วมกับยางพร้อมที่จะสนับสนุนให้เงินช่วยไร่ละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนั่นเองครับผมถ้าสนใจก่อนอื่นจะไปฟังรายละเอียดต่างๆก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ มาดูโครงการปลูกพืชร่วมยางเพื่อที่จะยกระดับรายได้ให้แก่เกษตรกรชาวสวนยางก็คือจะทำให้เรามีรายได้เพิ่มเติมขึ้นมานั่นเองครับแล้วเราก็มาดูกันว่าคุณสมบัตินั้นจะเป็นอย่างไรบ้างก็คือขึ้นทะเบียนกับเกษตรกรชาวสวนยางกับกยท.ไว้แล้วนั่นเองครับและมีพื้นที่ปลูกยางไม่น้อยกว่าสองไร่อายุยางก็จะต้องไม่น้อยกว่าหนึ่งปีนั่นเองครับสำหรับพื้นที่ของเกษตรกรต้องมีแหล่งน้ำหรือมีความสามารถในการจัดหาแหล่งน้ำได้นั่นเองครับสำหรับเอกสารในการสมัครก็คือเอกสารในการสมัครก็คือใบสมัครเข้าร่วมโครงการรูปถ่ายหนึ่งนิ้วจำนวนหนึ่งรูปสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านแผนการดำเนินงานงบประมาณแผนที่แปลงสวนยางและแผนการตลาดหนังสือข้อตกลงที่จะเข้าร่วมโครงการด้วยนั่นเองครับสำหรับเงื่อนไขของโครงการนั้นกยท.สนับสนุนเฉพาะค่าพันธุ์พืชร่วมยางรายละไม่เกินห้าไร่นะครับก็คือให้ไร่ละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทตามที่จ่ายจริงรายละไม่เกิน เจ็ดพัน บาทนั่นเองครับ ผู้ที่เข้าร่วมโครงการต้องจัดทำแผนการผลิตแผนการตลาดประกอบกับการยื่นสมัครเข้าร่วมโครงการ พันธุ์พืชร่วมโครงการที่สนับสนุนให้ปลูกจะต้องสร้างรายได้มีความเหมาะสมกับพื้นที่เกษตรกรมีทักษะความชำนาญในการปลูกและต้องมีตลาดรองรับที่ชัดเจนหรือควรเป็นพันธุ์พืชเชิงอุตสาหกรรมที่สามารถแปรรูปเพิ่มมูลค่านั้นได้ด้วยนั่นเองครับสำหรับผู้เข้าร่วมโครงการต้องเก็บข้อมูลและก็การผลิตต้นทุนการผลิตปัญหาอุปสรรคให้กยท.เพื่อที่จะเป็นข้อมูลในการพิจารณาต่อไปนั่นเองครับนี่ก็คือข่าวคราวเรื่องราวดีๆเราเอามา ประชาสัมพันธ์และก็บอกกล่าวแก่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราท่านไหนสนใจก็ติดต่อที่กยท.สาขาที่ตั้งของท่านได้เลยนะครับผมขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟังสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และสิ่งสำคัญอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนในทุกๆครั้งที่ผมลงคลิปนั่นเองครับ